เย้ กลับมาสนุกสนานกันต่อนะคะกับชิงช้าสวรรค์ค่ะช่วงนี้ค่ะชิงช้าสวรรค์คอนเท
ชิงช้าสวรรค์ contest
สค่ะ
ตื่นเต้นเร้าใจเข้มข้นขึ้นมาทุกขณะทุกขณะนะครับ กว่าจะได้แต่ละโรงเรียนผ่านมา
ค่ะ
แต่ละโรงเรียนนี่ต้องโชว์ความสามารถเยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วค่ะหน้าที่ระทึกใจนะคะตอนนี้บรรยากาศการแข่งขันเข้าสู่ปีที่6นะคะฤดูร้อนรอบแรกนะคะค้นหาโรงเรียนที่4ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้าย
ที่น่าตื่นเต้นที่สุดวันนี้ ระหว่างภาคใต้เจอกับภาคอีสานอีกแล้ว
โอ้
โอ้โอ้ทำไม
ก็เจอ กันบ่อยนะ
นั่นนะสิครับหนึ่งโรงเรียนนั้นพอเอ่ยชื่อไปแฟนๆชิงช้าสวรรค์รู้จักดีแน่นอนเลย
เขาไม่เล็กเลยเขามาใหญ่มากเลย
ครับผมเขาเป็นรองแชมป์ of the champ เลย
2 สมัยด้วยกัน
สองสมัยด้วย คือโรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ ค่ะ
โอ้
อีกหนึ่งโรงเรียนมาจากสุราษฎร์เนี่ยไม่เคยมาเลย
นั่นคือโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ เอาละค่ะจะเป็นอีสานหรือว่าจะเป็นปักใต้บ้านเรานะคะจะผ่านได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ3ท่านนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ทั้ง3ท่านเลยนะคะ
หนึ่งด้านดนตรีสองเรื่องการขับร้องและสามเรื่องการโชว์
ค่ะ ค่ะ
มาถึงโรงเรียนแรกเลยครับ วันนี้เขามีโอกาสได้โชว์ก่อน โรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง เพลงรักบ้านทุ่ง
เอาละค่ะพร้อมแล้วนะคะไปพบโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับบทเพลงเพลงรักบ้านทุ่งค่ะ
ตื่นแต่เช้าเห็นชาวนาออกเดินทุ่ง เก็บเกี่ยวข้าวเข้ายุ้งตอนรุ่งสาง เดินอีกหน่อยมองเห็นบัวเงาจางๆ เดินตามทางเข้ามาข้างสระบัว แอบอิงหลังพักผ่อนก่อนเข้าบ้าน ดอกบัวบานยามเช้าเงาสลัว เหล่าผีเสื้อดูดน้ำหวานกลางดอกบัว สุขท่วนทั่วมีอยู่ในบ้านทุ่งเรา บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกโยนอ่อนไกว พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็ หลบดวงจม หลังดงผักขม สองทุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตามย้ำโคลนย้ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองย้ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่ง เพลงรักอ้อยอิงลอยมาจากชายทุ่งไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตกยุงร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยโชยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมทุกคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม ลมร ยโชยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเมื่อลมอยู่คนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เหงายิ่ง หอบใครมาทิ้งสักคน สิลม
โอ้โหสวยงามมากสวยงามจร
สวยมากเลยสวัสดีค่ะ เชิญิค่ะ
งๆนี่
โอ้
แม่ทำได้แปลกตาสวยอ่ะ ดีอะคิดถึงบ้านนอกเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคณิตาช่วยชาติค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำพึ่งค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบค่ะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ 16 ปีค่ะ
รายการของเรานะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วนะคะทำไมโรงเรียนเราเพิ่งจะมาคะ
ครับ ทำไมเพิ่งมา
ก็โรงเรียนเรามีโรงเรียนเป็นโรงเรียนเล็กๆเลย
เห็นบอกว่าโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนน้อยมีกี่คนคะ
ประมาณ 400 กว่าคนค่ะ
400 กว่าคนนะคะ
วงดนตรีของเรานะคะก็เพิ่งมากันเป็นครั้งแรกค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านทั่วประเทศเลยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะจากน้องใหม่ไฟแรงนะคะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนั่นคือโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบค่ะแต่ว่าเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะที่เราบอกไม่ธรรมดาเลยนะคะเป็นรองแชมป์
อ่ะ
of the champ ถึง2สมัยด้วยกันนั่นคือโรงเรียนบัวใหญ่ค่ะจากจังหวัดนครราชสีมานะคะก่อนที่จะเจอกับเขานะคะตอนนี้ไปลุ้นโชคทองกับนมหนองโพ
นมหนองโพ
นมสดหนองโพนมโคแท้ๆ100%